เงียบกริบนะเราจะเอาเสียงสดๆเดี๋ยวจะไป survey นะคะทุกท่านค่ะ สวัสดีและสวัสดีค่ะวันนี้แอก็มาอยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณค่ะสวัสดีและสวัสดีค่ะเห็นไหม จะเห็นไหมเอ่ย เอาต้นนี้กันแล้วกันเนาะ แป๊บหนึ่งเลยค่ะ พี่ทำมาไงพี่มาอยู่ตรงนี้ทำไม สวัสดีและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาเลยค่ะวันนี้มานวดนะคะเข้าคิวนวดนะแต่ยังไม่ถึงเวลา ตรงโน้นค่ะ ไปดูห้องสองสามห้องแล้วก็มีครัวนะ แบบกันเองกันเองนะ สไตล์กันเองนะนี่เลย เนี่ยเป็นธรรมชาติไหม มีน้ำมีคูมีหนองรอบทิศเลยนะนี่ อันนี้บ้านเขาบ้านพักเนาะ มีห้องอบสาวนู่นอะ เต็มหมดแล้วก็5-6ที่นะนู่น ม่วนใจนะม่วนใจคลินิกการแพทย์แผนโบราณนะคะใบอนุญาตก็มีเรียบร้อยนะนู่นนะไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ทำโดยพละการนะคะนะ ถูกหลักอนามัยทุกสิ่งทุกอย่างนะ ตรงนี้นะเมื่อกี้เราก็มานั่งทานข้าวกันตรงนี้แล้วค่ะนี่เลย ให้ดูบรรยากาศจะรกๆหน่อยไม่เป็นไรเนาะดูธรรมชาติอันนี้พวกเราเอามาเอง พวกเราเอามาลกมุงลังตรงนี้เองอะ เจ้าของบ้านเขาไม่นั่นหรอก มุมตรงนี้เมื่อกี้นั่งทานข้าวกันตรงนี้นะมุมทางการนั่นยังไม่ได้เก็บเลยทุกสิ่งทุกอย่าง นี่เลยค่ะ นั่นเห็นไหม เห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างนะสบายสบายนะท่านก็ อะไรค่ะไป สบายสบาย สบายสบายสบาย สบายร่างกายไปแล้ว เดี๋ยวก็จะมาตรวจตรงนี้นะตรวจตรงนี้เสร็จเราก็นี่ จะ พาชมทั่วๆเนาะ คลิปนี้จะพาชมนะคะนี่ คือธรรมชาติอะไรธรรมชาติอะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือธรรมชาติหมดนะ เมื่อกี้ก็นั่งปล่อยพี่เมียตรงนี้แหละฮะเสร็จแล้วก็ เซอร์เวย์ค่ะหนองน้ำค่ะ เห็นไหม อ่าฮะ ไม้กันสั่นไม่กันสั่นก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ นี่ได้รับอนุญาตจากคุณหมอแล้วนะคะคุณหมอเพชรนะ เรียบร้อยนะนี่เลย คืออะไรก็ เป็นธรรมชาติหมดนะคะเนี่ย ธรรมชาติ ต้นจันผาสวยมาก นะคะตรงข้างๆนี้เลยภูด่าง ทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติบำบัด ประมาณนี้นะ นี่เลยเห็นไหม เห็นไหมธรรมชาติเดี๋ยวจะให้ดู ว่ามีเก้าอี้ก็นั่งนะประมาณนี้นะ survey ให้ดูนะคะ survey ค่ะ survey ค่ะ มุมอะไรเดี๋ยวดูนะ โอ้ยมุมม่วนใจนะมุมสุขใจนะม่วนใจก็คือมุมสุขใจนะคะ มุมสุขใจนะนี่เลย ไปค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวนะ จะแพนกล้องให้ยาวๆนู่นอ่ะ มีทั้งเขาทั้งป่าทั้งหมดแล้วนะ เสียงนกธรรมชาติเห็นไหม นี่เลยเห็นไหม ที่สุดที่สุดที่ลำพูนนะที่สุดที่สุดของลำพูนก็คือที่ลำพูนนะ นี่เลยมาม่วนใจกันตรงนี้เด้อ เห็นไหมธรรมชาติไหม โน่ โล่งๆนะ เราอยู่แบบสมถะกันนะไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองใครจะมานวดตรงนี้ก็มานะคะ เขาทำเป็นขบวนการนะหลังเกษียณนะ หลังเกษียณนะคะนี่เลย แม่โอ่ง โอ่ง โอ่งแบบโบราณนะใช้ประโยชน์ได้นะพวกท่านค่ะ นี่เลย แผงโซลาร์เซลล์ก็มานะนี่แหละ อันนี้น่าจะเป็นส้มปล่อยนะฉันไม่เคยเห็นนะใช่ไหม น่าจะเป็นต้นส้มปล่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีหนามเกี่ยวประมาณนี้ อีกละ อีกละน่าจะเป็นไฟไหม้ไม่ไฟไหม้ก็อะไรสักอย่างถ้าหวออย่างนี้มันจะเป็นไฟไหม้แล้วก็ นี่ค่ะ ไปลมรื่นไหม โอ้ทะลุกันหมดนะมาตรงเนี้ยรถจอดตรงนี้ทะลุหมด วันหลังจะได้นะน่ะเห็นไหมมุมสบายเห็นไหม สบายสบายมากินเลี้ยงมาสังสรรค์พี่ๆเพื่อนๆรุ่นได้นะคะเนี่ยฮะ แล้วก็เก็บมาให้มาชมนะคะ นะเราเป็นขาประจำน่าจะมาตรงนี้บ่อยๆแล้วนะ ยังไม่ถึงคิวเรานะ ยังไม่ถึงคิวที่จะได้นวดนะ เราก็เลยมีโอกาสเก็บ บรรยากาศภาพตรงนี้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะนี่ ค่ะ เสียงธรรมชาติเด้อ เสียงธรรมชาติทั้งนั้น อันนี้มานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ก็ห้อยแข้งห้อยขาตรงนี้ได้นะ นี่มานั่งขาหย่อนขาตรงนี้ได้นะชมบรรยากาศจิบกาแฟไปตอนเช้าๆนะได้ฟิลเลยนะ ฟินสุดๆนะคะนี่เลย เห็นไหม ขอบคุณค่ะ เห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือธรรมชาตินะคะคือธรรมชาติเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวจะเอาเรื่องราวเล่าไปนะคะค่ะ โอเค ก็บอกครัวกันเองมากินข้าวกันนะ ฮัลโหลฮัลลาลันลาด้วยกันค่ะแอดก็มาทานกับพี่ๆเพื่อนๆตรงนี้นะนี่ ครัวกันเองไม่ต้องเกรงใจกันนะเราก็มามีอะไรเราก็ ห่อมาทานได้นะเอามาแจมกันนะคะทุกท่านค่ะ เห็นไหม คือธรรมชาติไม่ต้องอะไรหรอกคือธรรมชาตินะปล่อยให้เป็นธรรมชาติทุกอย่างนะจะรกรุงรังก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไว้ก่อนนะ ระเบียงนี่ เห็นไหม นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ สิ่งทุกอย่าง ที่มานั่งทานข้าวกันตรงนี้ค่ะ ทานข้าวก็ตรงนี้เลย ตอนนี้เข้าลวดกันหมดแล้วนะ บ่อปลาก็มีปลาตัวใหญ่ตัวเล็กตัวน้อยมีนะ เนื้อที่กว้างมากนะของพี่มองนะก็บอกใช่หมดนะ จะประมาณนี้ร่มรื่นมาก ร่มรื่นนะเนี่ย อันนี้เฉพาะทำครัวนะ ทำครัวแบบย่อมๆอยู่ตรงนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นบ้าน
I wanna be the best in the